ว้าวสะใจ หมี่เหลือง เนื้อสดแห้ง
หมี่เหลืองแห้งเป็นยังไง
หมี่เหลืองแห้งไงพี่
ไม่
อันนี้หมี่เหลืองน้ำปรุงแล้ว
ไม่เอาน้ำ
แล้วก็จะทำการปรุง แบบโบราณปั๊บเฮ้ย นะ เบิ้ลสองเบิ้ลตับ เฮ้ย โอ้ย หมี่เหลืองเนื้อสดแห้งเอามารวมของ ถ้วยแรกหมี่เหลืองเนื้อสดน้ำ <laughs> ไม่ต้องปรุงให้เสียเวลา <laughs> เฮ้ย โอ้ยน่ากินเส้นเหนียวดี เฮ้ย